เพื่อที่จะให้ สังคมได้รู้ว่า มาเพื่อที่จะ ให้ทางพี่น้อง ชาวสมุทรสงครามนี้ การเลือกผู้นำการเลือกสสเนี่ย ท่านต้องไต่ตองให้ดีท่านต้องคิดให้ดี ว่าการเข้าไปทำหน้าที่ ในสภาเนี่ย มันต้องไปทำ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่ใช่ เพื่อที่จะเอาชนะทางการเมือง เพื่อที่จะสร้างความเสียหายเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่น การเลือกตั้งครั้งต่อไปนี้ ก็อยากจะฝากพี่น้องชาวสมุทรสงครามท่านอย่าเลือกเพราะว่า ไปงานบวชบ่อย ไปเห็นงานแต่งบ่อย ไปเห็นงานศพบ่อยครับ ท่านต้องเลือกคนที่ไป ทำงานระดับชาติ ผมถามหน่อยว่าคุณรังสิมาเนี่ยคุณเป็นลูกผู้หญิง แต่คุณเอาเรื่องนะครับเรื่องที่มันไร้สาระ เป็นเรื่องที่มัน สังคมเนี่ยโดยเฉพาะลูกผู้หญิงเนี่ยมันเป็นเรื่องอ่อนไหวมากในการที่คุณเอาไปพูดในที่สาธารณะ ตอนนี้ก็ทาง พรรคเพื่อไทย นำโดย โฆษก พรรค ก็ได้รับมอบหมายจากท่านยิ่งลักษณ์ให้ไป แจ้งความ เพื่อดำเนินคดี นะครับนี่คือ ความจริงนะครับ ที่ผมอยากจะถามว่า พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย นะครับ คือเล่นการเมืองแบบประถม แบบเด็กประถมอยู่ เรื่องปัญหาต่างๆความเดือดร้อนความจำเป็นของประชาชนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุจริตที่คุณอ้างนักอ้างหนาน่ะในการที่เข้ามาแก้ปัญหาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปลส 800,000 ล้านเนี่ยมันจะหมดอายุความแล้วครับ คุณทำไมไม่ถาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรือรถดับเพลิง ของกทมนี่ก็ 6,400 ล้านบาท เรื่องตอนนี้ก็อยู่ปปช.เหมือนกัน และก็รถเนี่ย ก็จ่ายเงินไปแล้วรถเนี่ยมาจอด ตากแดดตากฝนตากลมครับ ที่แหลมฉบัง นี่คือสิ่งที่ทำไมครับ ทำไมไม่เอาเรื่องสำคัญมาถามกระทู้ถามสดไม่ว่าจะเป็นเรื่อง 91 ศพ คดีไปถึงไหนแล้วครับ นะ คดีไปถึงไหนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เผาบ้านเผาเมือง คดีไปถึงไหนยึดสนามบินยึดทำเนียบ ยึด NBT ตรงนี้ต่างหากที่คุณจะต้อง ตั้งกระทู้ถามสด เพื่อที่จะ ควบคุม ให้รัฐบาล นะครับเร่งรัดในการที่จะแก้ปัญหา แต่นี้พวกคุณเนี่ยเล่นการเมืองแบบเด็กประถม ไร้สาระครับ ไม่ว่าจะเป็นการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญเหมือนกัน ก็พยายามนะครับที่จะดึงสถาบัน ในการที่จะเข้ามา เพื่อที่จะให้สังคมนี้สับสน บิดเบือน เพื่อที่จะเอาประโยชน์ทางการเมืองเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ผม นะครับอยากจะเรียนกับ ท่าน ผู้ชมนะครับทาง ช่องทีวีคนจน YouTube เนี่ย ให้เข้าใจนะครับ ว่าการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย มันเป็นเรื่อง ที่พรรค เพื่อไทย เขาได้สัญญา ว่าจะเข้ามา แก้ไขรัฐธรรมนูญ ถ้าไม่ทำล่ะ พรรคประชาธิปัตย์ก็จะยื่นถอดถอน เหมือนกับถมทะเลไม่ทำนะ นี่ก็จะยื่นถอดถอนแล้ว เหมือนกับบ้าน หลังแรกรถยนต์คันแรก ก็ยื่นถอดถอนแล้วแม้แต่นะครับ เรื่อง ทาง กระทรวงการต่างประเทศคืนพาสปอร์ตแดงให้ท่านทักษิณ นี่ทางฝ่าย ประชาธิปัตย์นำโดยวิรัต กัลยาศิริก็ยื่นถอดถอนแล้วครับ เรื่องยาเสพติด ทำไมพรรคประชาธิปัตย์ไม่ตั้งกระทู้ถามสดเรื่องนี้บ้าง ทำไมมันเยอะเหลือเกิน นะครับเพราะว่ารัฐบาลนี้เพิ่งเข้ามาทำไมยาเสพติดมันเยอะเพราะว่ารัฐบาลนี้เอาจริงครับ แต่เวลาตัวเองเข้ามาไม่ทำอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเยียวยา91ศพ ทำไมพรรคประชาธิปัตย์ ที่คุณบอกว่า เป็นตัวแทนของปวงชนน่ะ คุณทำไมไม่เอาเรื่องนี้มาตั้งกระทู้ถามสดว่าเมื่อไหร่จะจ่าย เมื่อไหร่จะ เงิน เยียวยา นะครับจะมาถึงมือประชาชนไม่ว่าจะเป็นกือเซะไม่ว่าจะเป็นตากใบตัวนี้ต่างหากที่คุณพวกคุณจะต้อง เวลาพวกคุณเข้ามาคุณก็ไม่ทำอะไรเลย แต่เวลาคุณมาเป็นฝ่ายค้านคุณก็มาขัดขวาง การทำงาน รัฐบาลจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจ คุณก็ไปขัดขวาง พระราชกำหนดเห็นไหม ในการที่จะแก้ปัญหาป้องกันปัญหาความปลอดภัยของประเทศ พวกคุณก็มาขัดขวางส่งเรื่องนั้นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ให้ตีความต้องเสียเวลานะครับตั้งแต่วันที่10 มกราเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญเพิ่งวินิจฉัยออกมา เกิดถ้า ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยบอกว่า ไม่ฉุกเฉินเหรอครับ น้ำท่วมใครจะรับผิดชอบ พรรคประชาธิปัตย์ลาออกไหม ถ้าพรก.มันบอกว่าถ้าไม่ฉุกเฉิน รัฐบาลต้องรับผิดชอบรัฐบาลต้องรักลาออก แต่เวลาพรก.เนี่ยมันฉุกเฉิน แต่พวกคุณไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆเลย อย่างนี้ถือว่าเป็นการเอาดีใส่ตัวช่วยคนอื่นไหม ไม่ว่าจะเป็น เรื่อง นะครับท่านเฉลิม ที่บอกว่าไปเมาเหล้าในสภา ท่านเฉลิมท่านไม่ได้กินเหล้านี่ พฤติกรรมท่านไม่กินเหล้าเพราะว่าท่านมีโรคประจำตัวอยู่แล้วคนมีโรคประจำตัวเนี่ยกินเหล้าไม่ได้ แม้แต่สสอุดรธานีออกมาท้าเลย ถ้าไม่เมาล่ะ รังสีมาจะลาออกไหมพรรคประชาธิปัตย์จะลาออกไหม เห็นเงียบ นี่คือ ไม่ว่าจะเป็นปริญญาปิญญาหาดใหญ่ผมถามหน่อยว่าปิญญาหาดใหญ่ ปริญญาหาดใหญ่ นะครับที่เขาไปพูดกันดูสิครับวิทยากร นะครับไอ้หน้าเดิมๆขาประจำทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ้แก้วสัน นะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้บรรเจิด ไม่ว่าจะเป็นไอ้หมอตุล ประสานมฤคพิทักษ์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เสรีสุวรรณพานนท์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง ขาประจำทั้งนั้นเลยครับ เขาบอก